ที่ไฟ warm แล้วนะครับ ประมาณ 15 นาทีเท่านั้นเองนะเนี่ยมันเด้งเมื่อสักพักเมื่อกี้นี้ประมาณ 1-2 นาทีที่แล้วนะ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ ข้าวสุกกำลังดีเลยครับ จะได้นะสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง OHMSHOWstudio นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวนี้เป็นหม้อหุงข้าวนะครับ ไซส์เล็กนะครับสำหรับ 1-2 คนนะ ก็จะเป็นหม้อหุงข้าวไซส์ 1.5 ลิตรนะครับ หรือว่าประมาณ ไอตัวปริมาณรวมเขาเนี่ยครับเขาจะตีเป็นประมาณ 1.5 ลิตรนะครับ แต่ว่าตัวหม้อด้านในจริงๆเนี่ยมันจะอยู่ที่แค่ประมาณ 0.6 ลิตรเท่านั้นเองนะครับ มีซึ้งนึ่งด้วยนะ อันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปแกะดูด้านในแล้วก็เดี๋ยวจะมาลองทดสอบใช้งานให้ดูกันนะครับผม
OHMSHOWstudio.
มาแล้วครับนี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ350 วัตต์เลยนะครับผมเป็นภาษาจีนเลยนะกล่องเกิงนะครับ ภายนอกนะครับ เนื่องจากว่าเขาเป็นปลั๊กแบบ3ขาแบบปลั๊กจีนนะเขาเรียกว่าปลั๊กจีนนะครับเขาจะแถมตัวต่อมาให้ด้วยนะครับ เป็นตัวแปลงนะครับ มาใช้กับปลั๊กของประเทศไทยนะครับผม <laughs> ฝาน่ารักมากเลยเนี่ยอันนี้เป็นฝากับซึ้งนึ่งครับ มีซึ้งนึ่งให้นะครับน่ารักตะมุตะมิมากๆนะครับเดี๋ยวมาดูนี่หม้อเขาแค่นี้เองนะครับน่ารักมากเลยครับ โอ้โหนี่นะครับแต่ว่าตัวหม้อน่ะน่ารักมากนะครับเล็กกระทัดรัดนี่ไอตัวข้างในนะครับ ตัวข้างในเขาแค่นี้เองนะครับ นี่ แค่นี้ <laughs> จะมีเขียนด้านในอยู่นี้นะครับว่า 0.6 ลิตรอันนี้น่าจะเป็นแบบ1ถ้วย2ถ้วย3ถ้วยมั้งนะครับมีระดับตรงนี้1 2 3นะครับ เป็นดำๆน่าจะเป็นนอนเนี่ยเคลือบนอนสติ๊กมานะครับด้านในข้าวไม่ติดนะครับล้างทำความสะอาดง่าย อันนี้ก็จะเป็นด้านในของตัวหม้อนะครับก็ไม่มีอะไรก็เป็นเหมือน ไอตัว สปริงเหมือนหม้อหุงข้าวทั่วไปอ่ะที่เราเคยใช้แล้วเวลามันดีดปึ้งนะเวลามันสุกมันก็ดีดนะครับมีสเกลอะไรบอกเป็นภาษาจีนหมดเลย นะครับหน้านี้ก็เป็นภาษาจีนนะครับ มันก็ไม่ได้ใช้อะไรยากไงมันไม่ได้เป็นระบบดิจิตอลอะไรมากมายนะก็คือกดแล้วก็รอให้มันสุกมันก็จะเด้งมาอยู่ที่ warm นะครับเป็นอุ่นทิพย์ด้วยนะครับเป็นระบบ warm นะครับ ปลั๊กตัวนี้มาแล้วนี่นะครับปลั๊กจีนมันจะเป็นแบบนี้ปลั๊กจีนนะครับ แล้วเขาเลยให้ตัวแปลงมาครับไม่เป็นไรเสียบเข้าไปนี่ก็ไปเสียบกับไฟบ้านเราได้แล้วนะครับ อันนี้เป็นที่ตวงมาให้ตรงนี้นะครับ1/4นี้1/2 3/4นะครับ นี้มี30 60 90เป็นถ้วยตักข้าวอ่ะแล้วก็ใส่นะครับมีทัพพีจิ๋วมาให้ครับน่ารักมากเลยนะครับ คู่มือการใช้งานมันก็การใช้งานมันไม่มีอะไรเลยมันก็คือหม้อหุงข้าวนะครับ แต่ว่าผมจะแนะนำว่าล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับลองเอาน้ำใส่ลองต้มคือต้มน้ำเปล่าก่อนนะฆ่าเชื้อทำความสะอาดเพราะเราไม่รู้กระบวนการผลิตไงนะครับทางที่ดีอ่ะนั่นก็คือนั่นแหละนะครับต้มด้วยน้ำเดือดต้มให้น้ำเดือดสักพักหนึ่งก่อนล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ลองต้มน้ำเดือดเททิ้งแล้วก็ลองก่อนที่จะหุงข้าวนะครับใช้งานครั้งแรกนะครับ ต้มน้ำร้อนไปก่อนเลยเอาจับต้มไปก่อน ตรงนี้เป็นซึ้งเนี่ยทั้งหมดในพวกนี้เอาไปต้มน้ำร้อนไปลวกก่อนนะครับ ตรงนี้เขาหนีบมานะหนีบกับถุงพลาสติกมานะครับหมุนหน่อย หมุนออกมานะครับ เอาพลาสติกออก ตรงนี้เป็นน็อต แล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ มันต้องใส่ด้านล่างนะครับมันต้องมาแปลงตรงนี้เอานะครับเพราะว่าหัวนี้จะต้องอยู่ด้านบน นะใส่เข้าไปใหม่นะครับอันนี้เป็นฝาหม้อนะครับต้องมาแปลงฝาหม้อหน่อยนะต้องมาหมุนเข้านะเพราะเมื่อกี้เขาใส่กลับด้านกันมานะครับเพื่อแพ็กเกจเขานะครับ ได้แล้วฝาหม้อประมาณนี้ หม้อหุงข้าวนะครับ สวยน่ารักดีทีเดียวประมาณเนี่ยไซส์ประมาณเท่านี้เองนะครับมีซึ้งนึ่งด้วยนะครับ ถ้าไม่ใส่ซึ้งนึ่งก็จะอยู่แค่นี้นะครับใส่ข้าวให้เต็ม เดี๋ยวจะทำการทดสอบนะเดี๋ยวจะลองหุงดูนะครับผมว่า ข้าวเป็นยังไงบ้างนะครับอย่างที่ผมบอกนะอันดับแรกนะครับล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะครับอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับที่ในส่วนที่ไม่ต้องใส่อาหารรับประทานนะครับแล้วก็ต้มน้ำร้อนลวกไปก่อนเลยก็ได้นะครับแล้วค่อยมาก่อนที่จะนำมาหุงนะโอเคนะครับผม ไปลองทดสอบกันดูครับโอเคนะครับเดี๋ยวต่อไปจะมาลองทดสอบเดี๋ยวจะมาลองหุงข้าวดูนะตอนนี้ล้างทำความสะอาดทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้สวิตช์ยังไม่เปิดเนี่ยเสียบปลั๊กแล้วนะครับไฟยังไม่ขึ้นอะไรถ้าเกิดเราเปิดสวิตช์ปุ๊บเนี่ยสวิตช์ปลั๊กเนี่ยนะครับมันก็เป็นเหมือนอุ่นทิพย์นะพอเรากดสวิตช์ปุ๊บคือมันก็จะ warm ไฟ warm ก็จะขึ้นเลยก็จะเป็นความร้อนอุ่นอยู่นิดๆนะครับเพราะฉะนั้น ต้องถอดปลั๊กนะครับถอดปลั๊กหรือว่ากดสวิตช์ที่ปลั๊กปิดไปด้วยนะเดี๋ยวเรามาเริ่มหุงข้าวเลยเดี๋ยวจะลองหุงสัก2ถ้วยของเขาดูนะครับ2ถ้วย เนี่ยอันนี้ถ้วยหนึ่งนะครับอันนี้คือถ้วยตวงที่เขาให้มาเลยนะ ก็ใช้2ถ้วยนะครับ ลองดูว่า2ถ้วยจะได้ประมาณแค่ไหน2ถ้วยนะเดี๋ยวจะซาวข้าวดูก่อนนะครับซาวข้าวสักน้ำหนึ่ง อีกสักน้ำหนึ่งนะครับ โอเคพร้อมแล้วนะครับทีนี้เราก็เดี๋ยวจะเตรียมหุงแล้ว นะครับก็ใส่น้ำปกติเหมือนเราหุงข้าวทั่วไปแหละครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวหอมปทุมใหม่นะครับเราก็ใส่น้ำปกติเลยไม่ต้องใส่เยอะมากนะครับขึ้นมาสักข้อนิ้วหนึ่งหรือประมาณ 2-3 เซนนะครับให้มันพ้น ข้าวขึ้นมานะครับ ลองดูแต่ว่ามันก็ต้องปรับกันไปนะหม้อหุงข้าวแต่ละอันไม่เหมือนกันนะใส่น้ำน้อยน้ำมากนะครับก็ลองหุงใช้ดูก่อน อันนี้ผมก็หุงตามมาตรฐานทั่วไปก็คือน้ำ พ้นข้าวมาอยู่ประมาณ 2-3 เซนนะครับประมาณนั้นปิดฝาแล้วเดี๋ยวจะเปิดสวิตช์เลยนะครับ เปิดสวิตช์นะครับตอนนี้นะครับบ่าย 3:30 พอดีนะครับ3 โมงประมาณ 3 โมง 28 29ตีสัก3 โมงครึ่งนะผมจะกดหุงเลยนะครับ เอาแล้วกดแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวมารอดูกันนะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคเด้งแล้วทุกคนตอนนี้นะครับไฟมาเด้งมาอยู่ที่ไฟ warm แล้วนะครับประมาณ15นาทีเท่านั้นเองนะเนี่ยมันเด้งเมื่อสักพักเมื่อกี้นี้ประมาณ 1-2 นาทีที่แล้วนะแล้วผมก็มาเปิดกล้องนะครับ มาเสียบไมค์อะไรเงี้ยก็ใช้เวลา 1-2 นาทีก็ ประมาณ15นาทีนะประมาณ15นาทีนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ อันนี้คือ2ถ้วยนะก็ได้2ถ้วยนี้ได้ประมาณ เกือบครึ่งหม้อเหมือนกันนะครับ2ถ้วยนี้ได้ประมาณเกือบครึ่งหม้อนะครับ เนี่ยประมาณครึ่งหม้อนะ นะครับ นี่สวยน่าทานทีเดียวเดี๋ยวผมไปเอาช้อน กับจานมาลองตักข้าวทานดูดีกว่านะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะลอง รับประทานดูนะครับ มาแล้ว อันนี้คือ2ถ้วยนะครับนี่คือ2ถ้วยนะครับ โอเคอยู่นะข้าวไม่ติดก้นหม้อนะครับ ไม่ติดไม่มีติดเลยนะครับ ใช้ได้ ข้าวสุกกำลังดีเลยครับ ใช้ได้นะก็เป็นคือที่ต้องซื้อเป็นหม้อเล็กมาแบบนี้อีกอันหนึ่งนะครับเพราะว่าพอดีแม่ผมเขาอยากจะได้หม้อเล็กสำหรับเอาไว้หุง ข้าวกล้องของเขานะบางทีเขาแบบเขากินแยกอะไรแบบนี้นะครับเราก็กินข้าวขาวธรรมดาบางทีอยากกินข้าวกล้องก็หุงแยกอะไรแบบนี้ ก็หรือว่าบางที ข้าวหม้อใหญ่เนี่ยเกือบหมดแต่ก็ไม่อยากหุงเต็มหม้อมีอยู่แล้วแล้วก็มาหุงเพิ่มอีกแค่นิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้เป็นหม้อเล็กเอานะครับ ก็แล้วแต่สถานการณ์ของแต่ละบ้านนะครับจะได้ก็หุงได้เร็วดีด้วยนะครับ15นาทีนั้นเองเพราะว่าหม้อมันเล็กไงนะครับแล้วก็เราก็แบบใส่แค่2ถ้วยตวงของเขาอ่ะ หุงข้าวดีนะครับใช้ได้ โอเค ตัวนี้นะรุ่นที่มีซึ้งให้แบบนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ200กว่าบาทนะครับ200หน่อยๆเนี่ย200แบบว่าปลายๆหน่อยเกือบ300อ่ะไม่ถึงหรอกนะครับเพราะว่า บางทีถ้าเกิดว่าเรามีโค้ดเราเก็บโค้ดอะไรตามแคมเปญต่างๆแล้วส่วนลดก็ได้ซื้อได้ในราคาประมาณ200หน่อยๆเท่านั้นเองนะครับแล้วแต่แคมเปญแล้วแต่ช่วงนะแล้วแต่ใครที่มีคูปองของแอปไหนเยอะๆมีส่วนลดต่างๆพวกเงินคืนบ้างอะไรบ้างนะครับก็ไปจัดกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับหม้อหุงข้าวไซส์เล็กนะครับ 1.5 ลิตรนะครับเหมาะสำหรับ หนึ่งกินแบบรับประทานอยู่กันแค่2คนอะไรแบบนี้ใช่ถ้าเกิดว่าจริงๆถ้าเกิดอยู่แค่2คนนะหุงหม้อขนาดแบบนี้กำลังดีเลยนะอยู่หอพักอะไรแบบนี้นะครับก็ใช้ได้หรือว่าเป็นหม้อเสริมสำหรับบ้านใหญ่ที่แบบว่ามีหม้อใหญ่อยู่แล้วแต่ว่าบางทีมาหุงแยกต่างหากเพียงนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วมันก็เร็วแล้วมันก็ประหยัดไฟกว่าของเขาตัวนี้มันแค่350วัตต์เท่านั้นเองนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับขอบพระคุณที่รับชมนะครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ